หลังจากนั้นก็จะเข้าไป
คุณ
ขั้นตอนนี้เป็นการประเมินปลุกเรียกนะครับบางครั้งอาจจะเป็นการหลับลึกเฉยๆ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพบคนหมดสติ ช่วยโทร169ให้นำเครื่อง AED มาด้วยนะครับ
ครับ ฮัลโหลครับ1669นะครับตอนนี้พบผู้ป่วยครับ ไม่มีชีพจรนะครับที่บริเวณวัดตะคำเอนนะครับขอให้นำเครื่อง AED มาด้วยนะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการ ถ้าเราเจอเหตุนะครับไม่ว่าจะกรณีไหนต้องทำการร้องขอถ้ามีเพื่อนหรือว่ามีโยมท่านอื่นอยู่ใกล้ๆให้โยมเป็นคนโทรเพราะถ้าเราฝึกอบรมแล้วเราต้องทำ CPR เป็นเนาะนะครับแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราต้องโทรนะครับเราไม่สามารถ CPR จนเขากลับขึ้นมาได้คนเดียวแน่นอน
ครับต่อไปเป็นการประเมินซ้ำนะครับ8 วินาทีนะครับโดยเราจะดู ตากระพริบนะครับ ไอนะครับ หน้าอกกระเพื่อมนะครับแล้วก็แขนขาขยับคือการประเมินสัญญาณชีพนะครับ ให้ประเมิน8 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่หายใจ CPR
การประเมินชีพจรภายในระยะเวลา8 วิเนี่ย อาจจะใช้ตั้งแต่ตาดูหูฟังแก้มสัมผัสได้ในพร้อมกันในครั้งเดียวนะครับถ้าภายใน8 วินี้ไม่มีสัญญาณ ให้เราเห็นว่าเขายังมีการหายใจอยู่เนี่ยครับก็สามารถประเมินแล้วก็ทำ CPR ได้เลยนะครับวิธีการทำ CPR ก็ทางอาจารย์หมอได้ บรรยายไปแล้วนะครับก็หลักการง่ายๆใช้มือใช้บริเวณส้นมือนะครับ วางลงไปที่จุดตัดบริเวณ ลำตัวนะครับบริเวณจุดตัดราวนมกับหน้าอกนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้มือข้างหนึ่งประสานกำยกนิ้วปลายนิ้วมือขึ้นนะครับเพื่อป้องกันปลายนิ้วเนี่ยไปกดที่กระดูกส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการนะครับ กดไปที่ความเร็ว100 ถึง 120 ครั้งนะครับต่อวินาที ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ AED มาแล้วครับ
เมื่อเครื่อง AED มาถึงนะครับคนใช้เครื่องก็จะแจ้งคนที่ทำ CPR ให้ทราบนะครับแต่จะไม่รบกวน
เครื่องทำงานปกติ
คนทำก็จะไม่หยุดนะครับ
ตั้งสติไว้ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ ติดแผ่นอิเล็กโทรด
จังหวะนี้นะครับก็จะแจ้งกับทาง
ขออนุญาตติดแผ่นครับ
ผู้ที่ทำ CPR นะครับหลังจากนั้นก็จะรีบกลับไปทำ CPR คือไม่รบกวนการกดหน้าอกเนี่ยนานเกินไป
ติดแผ่นอิเล็กโทรด ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
ผมถอยคุณถอยทุกคนถอยนะครับ จังหวะนี้เครื่องกำลังทำการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
ทุกคนถอย ผมจะทำการช็อต1 2 3ช็อต
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
หลังจากนั้นก็ทำการกดหน้าอกนะครับ ทีนี้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยบางรุ่นก็อาจจะมีจังหวะบอกให้บางรุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ เราก็ต้องอาศัยฝึกทบทวนให้ชำนาญนะครับ โดยตราการกดจะกดอยู่ที่ประมาณ 30 ครั้งนะครับ และสัญญาณจะเงียบไป 2 วิคือให้เราทำการช่วยหายใจ แต่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยมันมีโรคติดต่อ เราก็จะไม่กด แก้ไขนะครับ เราจะไม่ทำการช่วยหายใจ แต่จะทำการกดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีนี้ถ้าคนที่ทำ CPR เนี่ยรู้สึกเหนื่อยก็บอกเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆให้สามารถสลับกันได้นะครับ
เปลี่ยน
จังหวะที่เสียงเงียบไปเมื่อสักครู่ก็คือจังหวะที่เครื่องเว้นเอาไว้ให้ช่วยหายใจครับแต่ถ้าเราจะไม่ทำการช่วยหายใจเราก็ปั๊มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเงียบไป แต่เราจะไม่หยุดนะครับ ก็จะปั๊มต่อไปเรื่อยๆ เครื่องจะทำแบบนี้ อยู่ประมาณ 5 รอบนะครับ ก็คือกด 30 ครั้ง แล้วก็เงียบไป อย่างเงี้ยนับเป็น 1 รอบ อย่างเงี้ยทั้งหมด 5 รอบ แล้วเครื่องจะทำการประเมินคลื่นไฟฟ้าหัวใจใหม่นะครับ ข้อควรระวังคือเมื่อเราทำการกดช่วยหายใจเนี่ยในสถานการณ์จริงมันจะเหนื่อยมากๆนะครับ ถ้าเราไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เพราะถ้าเราฝืนกดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าประสิทธิภาพที่มันจะได้มันจะลดลง นั่นเท่ากับว่าคนที่ได้รับการช่วยชีวิตเนี่ยเขาจะมีโอกาสรอดกลับมาค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นถ้าไม่ไหวก็บอกเพื่อนได้เลย
หยุดทำ CPR ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์